ยอด เป็นไงวันนี้ชื่นใจไหมกับการมากู้เบ็ด
ชื่นใจค่ะ
สุดยอดนะ
ค่ะ
ครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า
ไปค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ตัวใหญ่มาก
<laughs> พูดผิดพูดถูก เอาพอไม่ตัดนะ พอเอาแบบนี้เลยนะ <laughs> ชอบ ยกขึ้นหลอดไหม
ใหญ่มากค่ะ แต่เสียดายตรงที่มันตายค่ะ
<laughs> โอ้โห ดูนะ ลูกปลานะครับ อันนี้เป็นลูกปลานิล ตัวเบลอครับ นี่ สามตัวแล้วนะครับ รวมกับปลากด เหลืออีกหนึ่งตัว นี่ใหญ่ๆครับ <laughs> สามตัวแล้วนะครับ โอ้โห มาแล้ว <laughs> หนูขึ้นเรือมาลูก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี นะครับ วันนี้เรามา ลองกู้เบ็ดกันดูนะครับ เมื่อวานที่มาเกี่ยวเบ็ด ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู คือเมื่อวานพอดีมีลูกเหยื่ออยู่ประมาณสิบตัวนะครับ ผมก็เลยลองเกี่ยวดู แต่วันนี้ลอง มากู้กับน้องปาล์มนะครับ มากันสองคนนู่นเลย
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่าว่า เบ็ดที่ผมผูกไว้ตั้งแต่เมื่อวาน จะมีอะไรมากินหรือเปล่า ไปครับ ไปเจอกันในอ่างเลย นู่นหมายที่ผม ดักไว้นะครับ นู่นเลย เกาะกลางนู่นเลยนะครับ ไป ไปดูกันดีกว่า หนูวิดน้ำเรือด้วยลูก
หนู
หนูจะกลัว โอเค ได้ นี่ครับ อยู่ด้านหน้าเลย เด็กผม ไปครับ ไปดูกัน มาครับ เดี๋ยวลองมาดู เพราะว่าวันนี้ผม แค่ลองเกี่ยวไว้เฉยๆประมาณสิบปตานะครับ แล้วก็เลยพาน้องปาล์มเขาลองมาเที่ยวดู ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า โอ้ สายแรกไม่มีครับ นี่ เบ็ด มีเหมือนกัน สงสัยจะหลุดนี่ดูครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูสายต่อไป อุ๊ย ปามมีตัว นี่ นี่นี่นี่ ไม่ฟ้าวอ่ะ โอ้โหนี่
ปลาอะไรคะ ปลาอะไร
นี่ ตะกรุดที่ลูก ดูนี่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมาแล้ว <laughs> หนูขึ้นเรือมาลูก สุดยอดครับ ระวังตำนะ วางไว้ ดูครับตัวแรกมาแล้วโอ้โห จับดีไปแข็ง เอาหนูจะปลดเหรอเอาปลดไป แข็งๆนะ นี่ครับ ดีนะครับเอาตัวช่วยมา นี่ครับตัวแรก <laughs> แจ๋วเลย ก็เหยื่อที่ผมมาเกี่ยวเมื่อวานนะครับเป็นลูกปลานิลเล็กๆลูกปลานิลกับลูกปลาตะกับแล้วเบ็ดที่ผมใช้เป็นเบ็ดเบอร์ อะไรเนี่ยเบอร์ สามทับศูนย์หรือ สามทับเอ๊ะหรือสี่ทับศูนย์อะไรประมาณนี้นะครับ นี่เบอร์นี้เลยเบอร์เล็กๆโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นี่ แจ๋วละตัวแรก เมื่อวานผมย้ายรอบมา นางอยากดูรอบก็เลย แวะเข้าให้ดูนะครับดู ว่าจะมีปลาหรือเปล่า มีอะไรเปล่า เห็นอะไรไหม รอบอันนี้ย้ายมาเมื่อวานนะครับตอนที่ผมมาวางเบ็ด มีอะไรบ้างลูก อึ๊บ ดูลงไปยกดู ดูครับ โอ้โห กลัวน้ำ <laughs> ค่อยๆยกนะเดี๋ยวถ้าว่าไม่มีก็หย่อนลงไปต่อ มีอะไรเปล่า ยกขึ้นมาเลย
นี่
มีปลาอะไร มีด้วยเหรอวางเมื่อวานให้นะ <laughs> เอาลองยกขึ้นมาดู <laughs> ปลาอะไรอ่ะอุ้ยแล้วแม่ดินหนักนะ
ปลาอะไรไม่
หมานี่แล้วมั้ง
ไม่
โอ้ยมีครับมีโอ้ยดู <laughs> เอา โอ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้น เอานะครับวันนี้ปลากระสง แต่ถ้าเป็นปลาช่อนผมก็จะปล่อย เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> รู้สึกว่าเหมือนว่าเสบียงขาดแคลนครับ มับ ดูโอ้โหเบลเลอร์ครับ นี่ สามตัวแล้วนะครับรวมกับปลากด เหลืออีกหนึ่งตัว นี่ตัวใหญ่ครับ <laughs> สามตัวแล้วนะครับ ได้จากเบ็ดลาวหนึ่งตัวคือปลากดแล้วก็ลอบสองตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลย โอเคครับไปกันต่อ
ไปกันต่อค่ะ
<laughs> เอา วาง มาครับเดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายเอ๊ะสายสุดท้ายกัน โอ้วันนี้นะครับก็เป็นการแค่ทดลองใส่เบ็ดลาวเฉยๆว่าจะหมานหรือเปล่าถ้าเกิดหมานครั้งหน้าผมก็จะเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็เอากันแบบเบาๆเป็นการทดสอบไปก่อน มา มาดู สายสุดท้ายแล้วนะครับ หนูจะโชว์เปล่า
<laughs>
เพราะว่าเหมือนจะมีปลาอะไร
น่าจะเป็นปรากฏ
ใช่หรือเปล่า ปลาอะไรขอให้ได้ ไปอีก ไปให้ถึงเลย ปลาอะไรลูก
ปรากฏ
เอานี่ สวิงไป ป๊าบโอ้โหไม่ต้องลีลา <laughs> เอาทำไมหัวมันหลอดไปนู่นน่ะ ยกขึ้นมา โอเคเรียบร้อยตัวที่สองนะครับ สายสุดท้ายนะครับสายนี้ <laughs> แจ่มเลยเอา เก็บไว้ เมื่อกี้เห็นอีกแวบๆไม่ใช่เหรอเอาสาวเรือไปเลย วันนี้ลองมาหากินกันแบบเบาๆ ทดสอบนะครับก็เบ็ดทั้งหมด ผมใส่ไว้สามสายนะครับ ประมาณ สิบสองตา หาเหยื่อไม่ได้ปลาอะไรลูกเดี๋ยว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  โอ้ยอะไรอ่ะ
ปลากาย
หืยกขึ้นหลอดไหม
โอ้ใหญ่มากค่ะ แต่เสียดายตรงที่มันตายค่ะ
<laughs> โอ้ย ดูนะ ลูกปลานะครับ อันนี้เป็นลูกปลานิล ดู หนูปลดออกมาโชว์หน่อยลูก เคยเห็นป่ะปลาโตอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็น
ตัวกับเท่ากับคนนะ สุดยอดครับ ก็ถือว่าเบ็ดสิบสองตาได้มาขนาดนี้สุดยอด
ให้พ่อปลดดีกว่าค่ะ
สรุปคือปลดไม่ได้ <laughs> ที่ปรากฏปลดได้แต่ที่อย่างนี้ปลดไม่ได้ โอ้โห ปลาตายดินนะ
โห สุดยอดค่ะ ใหญ่มาก
โอ้โหจับจะไม่อยู่อ่ะ สุดยอดมากครับอันนี้
หนักมาก
ประมาณกิโล
ประมาณ สี่ห้าโล
โอ้ขนาดนั้นเลยอ่ะ <laughs> โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าเบ็ดสิบสองตานะครับนี่อยู่นี่อีก อันนี้มีปลากดอีกหนึ่งตัวแล้วก็ปลากระสงที่ได้จากการกู้หลอบนะครับ ได้มาอีกสองตัวปลากระสงปลากดสองตัวแล้วก็ปลากายหนึ่งตัวนะครับดูโอ้โหสุดยอด เป็นไงวันนี้ชื่นใจไหมกับการมากู้เบ็ด
ชื่นใจค่ะ
สุดยอดนะ
ค่ะ
ครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า
ไปค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ตัวใหญ่มาก
พูดผิดพูดถูกเอาพอไม่ตัดนะพอเอาแบบนี้เลยนะ <laughs> ชอบเลยอะ
ชอบ
เอายกชูอีกทีนึง ก่อนกลับบ้าน
หนัก
หนัก <laughs> โอเค โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สุดยอดครับ โอ้โหยกมือเดียวไม่ขึ้น
ปรากฏตัวใหญ่